เลย
ต้อง2 รุม 3ไปเลยไอ้2 รุม 1
โอ้ยไอ้บ้า เอาไม่เล่นเหรอโอ้ยแข็งแกร่งว่ะ
ต้อง2 รุม 1
ไปแล้วไปแล้ว กระโดด
กูไม่ลุกกูไม่ลุก เก๊กเหรอ
ไม่เลิกไม่เลิก
ไม่ล้มไม่นะ
ขาอ่อน เฮ้ยลุกลุกลุกดูดูดูเดินเดินเดิน
อะไรลุกที่อยู่ในเพอร์ซี่แจ็คสันปะ
ฮะ
ลุกคล้ายๆเพอร์ซี่แจ็คสันปะ
มันคนละลุกแล้ว
เอาหรอ เอาคนละลุกแล้ว เอาอยู่ไหนเอาไม่
ลุก ลุก ดูใช่ดูดูดู
มึงจะเล่นเนี่ยกูไม่เล่นนะ ตายใช่ไหมตาย
ดู โย
นี่
เฮ้ยโย กูไปแล้ว
ไป ไปตามอี
โชนี่ไงล่ะเรียนกันกำลังเลยด้วย
กูไม่ล้ม
กดแมปเลยดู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 เดิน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  เมฟมาเมฟมา
อาดมากเลย
ไม่บังอาจกูชื่อ
อาด มึงอยู่ไหนมองไม่เห็นมึง
เสียวอะไรมันจะหล่นใส่หัว
มันล่นใส่หัวกูไปแล้ว
ดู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  โย ยังไม่ล้ม
มึงตลกเหรอกูไม่ตลกนะ
เสียงไม่แบบโคตรเหนื่อย นี่ล้มแบบแม่
จะเดินไปสั่งเล็กน้ำ
เฮ้ยมันไม่มันเลยมันต้องด่านอื่น
โอ้อะไรของมึงเนี่ย
มามามา
อีออนโอ้ย
เฮ้ยโย ไปละ
กูปล่อยมันเอง กูไม่ยุ่งเรื่องนี้กูจะไม่ยุ่ง
หลิวจะไม่โดงตูดหยุดตูดโดงตูดโดงโดง
โอ้ยไอ้ท้านะเบะเล่นมากเบะโอ้เบะ
ลงลง
อะไรเนี่ย
ตกลงตูดโดงโดงตูด
เดินไปสั่งเล็กน้อย
ดูเหมือนลูกใจก็มาไม่เข้าใจไปแล้ว
เอือ เอือ
ตั้งแต่คนแรกเลยอะขนาดวิธีกันนะ
เอ้ยยิงกูได้ไงเนี่ย สวน
สวน
ปล่อยมันกูไม่เกี่ยวปล่อยมันค้ากันไปกูอยู่เฉยๆเดินหนี่กัน
โดดโดด
โอเตะ
แก้แค้น
อีเหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ ไปแล้ว
อีห้า
เงือบ
แถวบ้านเล็กสุ่มบัว
ไอ้สุมหัวยิง เห็นไหม
โอ้ขนาดโต๊ะหักยังไม่ใช่เล่นๆเลย
เดินไปสร้างเล็กแล้ว
มึง
เพื่อ
เดินหายา
อุ้ยโอเค
มึงลงไม่ขึ้นหรอก มึงลงไม่ขึ้นหรอก
กูเอาขากัน
มึงลงไม่ขึ้นหรอก
ดูดิกูเอาขากันแม่งไว้อะ
มึง
กูขึ้นไม่ได้อะ เดินไปสร้างเล็กนะไม่เลิก
กูไม่กล้ากูให้มึงมา
นี่เตะด้วยสกั
นี่ นี่
ดขาไหมล่ะ
เอาแมงซี่เดียวกับกู กูพังตัวแล้วพังตัวพังตัวไม่เห็นกูหรอกกูพังตัวอยู่
กู
มึงไม่เห็นกูหรอก
ไม่เห็นไม่เห็น
พวกมึงไม่เห็นกูหรอกนะ มึงไม่เห็นกูหรอก กูพังตัวอยู่ กูพังตัว
มันไม่เห็นจริงนะ
มันไม่เห็นกูแล้วเอา หาเรื่องกู
ดูนะ ดูไม่ทำเลยดูจ้ะ
กูฟังกูไม่มีใครเห็นกู แค่ไม่หมดแมปเลย
เดินไปเสิร์เล็บนะ
กำแพงแตกอะ กำแพงแตกอะจะแทกกูอะกูบอกกูไม่ยุ่งเลยนะเนี่ย อีห่า เฮ้ยอย่าพึ่งอย่า
เอือล้มเอือล้มทับเลยนะ
อย่าพึ่ง
วิธีการล้มนะกด W ค้างแล้วก็กดลงค้าง
เฮ้ยเฮ้ยไปดีแล้วอย่างเงี้ยดีแล้วดีแล้ว เห็นช้าแต่ไม่ดี
ไปแล้ว
เริ่มไปแล้ว กูอยู่ไหน มาพังตัวต่อ
ล้มทับ
ลบกู ลบกู
หลบกูหลบกูอะไรเอ้ย
กูอยู่ไหน
กูไปแล้ว
กูอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน เดี๋ยวมึงไป
กูไม่ผลักอะ
I am a black man.
แบทแมน
Baby.
ดูเดี๋ยวกูจะใช้อยู่
โอ้ย
ล้มกันหมดแล้ว ล้มกันหมด
เส้นตื้นนะขำอะไรวะเห็นขำ
เอาใหม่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 
อีห้า
ขำแหก
กูไม่ลุก
ดมตูดด้วยดูดิ
กูไม่ลุก
ทำไมกดอ๋อกดผิด
มึงไปมึงไปมึงไปนี่นะ
ลง ไม่ลงทับเลย
เฮ้ย มากระโดก
มากระโดดเลย
เฮ้ยมากระโดก ตอนเด็กๆไง มีความใฝ่ฝัน
โอ้ยดูดิไม่เล่น
อยากเล่นมากระโดก
กูเล่นได้แล้ว ดูดิ คุณดูตรงนี้ดิ
อยากเล่นมากระโดกอ่ะ
มากระโดด แหก
ไอ้เพื่อนมาเล่นมากระโดกกัน
มา เดี๋ยวขึ้นแป๊บนึง กูขึ้นไม่ได้ว่ะ
มาเล่นมากระโดกกัน
กูเล่นกูขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นแบบ
มาเล่นมากระโดกกับกูหน่อย กูไม่มีเพื่อน
ขึ้นไม่ได้ว่ะ หาวิธีขึ้นแบบเมฟๆแป๊บ
เออเอาตูดเอาหัวใส่
หาวิธีขึ้นแบบเมฟๆได้ละ โย ดีดูไงล่ะหมากระโดกหมากระโดก
มันไปแล้วมันไปแล้วหนึ่ง
เดินไปสั่งเล็กแล้ว
ไปหาเรื่องว่ะไอ้เดี๋ยวหาเรื่องไอ้เพื่อนสัตว์ดิ
อย่าท้อง
มึงเดินให้ตรงดิ ไม่ได้นะไม่ได้กูเดินนี่มันก่อนกูไม่อยากตาย ไปมึงไปมึงไป
แม่งเหมือนคนเรามีมิเตอร์เลยพอเดินแล้วแม่งพอแรงเกินไปแล้วเราจะล้ม
มึงไปมึงไปมึง
เฮ้ยมึงไปมึงไปมึงไป
มันล่นแล้วมันล่นแล้วมันล่นแล้ว
มันยังไม่หล่นเลยยังไม่หล่นเลย
เออ
มึงทำอะไรเนี่ยเฮ้ยดู
กูจะลุกอ่ะ
เฮ้ย
มันไปแล้วมันไปแล้ว
เอวติดเอือ
อย่า กูจะชนะอีกรอบนึง
จะเดินไปสั่งเล็กนะ
กูบอกพามึงมาเล่นมึงก็ไม่มาเล่นกับกู
แม่จ๋า
มึงไม่ยอมมาเล่นกับกู
แม่งเซไปข้างเด้อ
มึง กูไปไหนแล้ว ย่านะย่านะย่านะ
ลำดับ
ย่านะ
ล้มตูดอะ โย
ย่าไหมนะไม่นะนอนก่อนอ้าไม่นะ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  มึงไปมึงไป ย่า
อ้าวไอ้เหี้ย
กูชนะอีกแล้ว
ด่านเดิมปะวะ มา เพื่อ ไอ้ด่าน
ซีเรียสนะเนี่ย ใครเอามากระโดกกูฮะเธอมากระโดกกู
เอา
ไปปะ อะไรอะ
อย่าอมกระเด็น อย่าอมกระเด็น ซีเรียสอะซีเรียสอะซีเรียสอะ กระเด็นเลย
มันเกิดอะไรคนละเรื่องเนี่ย
เดินไปสั่งเล็กเกิน
ฮ่าจะลูกอม เราอมกระเด็นออกมาเลยวะ
อย่าอมแกร้อน
เอาก็ไปกินต่อ
กูไม่ได้หล่น
กูขับกูลุกไปขึ้น
เกิดเกินไปเอื้ออะไร เอาแล้วกูเอาเมาส์มาขวางทำไมวะเออช่างมัน ดูกูดูไม่ได้
เฮ้ยกูทำอะไรนะ
เฮ้ยโอ้กระโดดทับดู
กูไปงกหัวทำไมนะกูมางกหัวทำไมนะ
ตีตูด เหยียบตูดกูอีก เฮ้ยโย ดูเอววิเอวติด
อะไรเอวติด
เอวติด
มันแต่มันพากันเดินไปนะตกเหวสองคนนะ
ทำไมไม่ลงวะ
อย่ามายุ่งกับกู อย่าหาว่ากูไม่เตือนนะว่าเพี้ยนอะไปไหนอีสานอะไปไหนอะ
เบื่อดิหักเลยหักตูด
ไปทำอะไรอะเรื่องนี้กูไม่ยุ่งเนี่ย
พี่ยอนี่ล้มมันต้อง
กูไม่ลงด้วย
ไม่ล้มใช่ไหม
เจ็บ
มันจะ หัก
กูไม่ลงเป็นไงเป็นไง
ได้ไม่ล้ม
ย่ามายุ่งกับกูนะ กูจะล้มด้วยตัวกูเอง อยู่ไหน
โอ้โหมันยิงเลมแสงเลเซอร์ได้
มานี่มึงมา
มึงมานี่
กูก็ไม่ให้ล้มอยู่นี่ มึงกูให้มึงลุก
กดหัว
มึงเคยเรียนว่าทักษะมวยปั๊มมึง
มวยปั้มเหรอมวยปั้มเหรอ
มึงอะไรมึง นี่มามึงล้มทับนั้นไงทักษะมวยปั๊มกูเห็นไหมไม่ทันหรอกมึงอ่ะ นี่ล้มทับมึงล้มทับด้วยเห็นไหมลุกไม่ขึ้น เห็นไหมเห็นไหมดูท่ากูเอาอีเหี้ย
คนโดน คนโดน
อีห่านี่กำลังเข้าได้เข้าเข้มนะ
เข้าได้เข้าได้
อีห่า อะไรของมึงวะ เฮ้ยมันข้ามตรงไหนวะถามกูดิ เฮ้ยมันข้ามอะไรวะ มันข้ามตรงไหนวะ ไม่ไหวแล้วปิดก่อนนะ เกรงใจ เดี๋ยวน้ำมูกน้ำลายน้ำตาลกระเด็นใส่คอมมัน
เออ หยุดได้
ทำตาไล่ มันข้ามตรงไหนวะ ขนาดนี้ยังไม่เข้าใจข้ามตรงไหน เอ้าตากูเอ้า
ไม่สบายแล้ว
ไม่ลุก
อย่าอมอย่าอมอย่าดมอย่ามองติดคอหมดเลย กูจะแบนได้ดีมึง เฮ้ยโอ้
มายุ่งกับกูมันไปละมันไปละหนึ่ง จบเกมนี้ปิดไปละ นานแล้ว โครงการกูไม่ต้องทำอะไร
เราไม่บอกงานเสร็จแล้วค่อยเล่น
ก็มึงเปิดก่อนนะ มึงเห็นไหมกูจะงอกหัวเลย อาการมันมีแถวบ้านเล็กขำค้าง อ๋อไม่ดีนะขาอ่อนไปก่อน
นี่เตะด้วย
ล้างสี่ครั้งก็สี่ยังมาหรือสาม สี่สาม มึงเป็นไหมกัน มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
กลางมุ้ง อะไรนะท่าพละเขาบอกว่าท่าอะไรนะสองมุ้งสองได้อะ แต่อันนั้นมุ้งสี่ได้
ไปต่อทางกู
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วอ่ะ
ไปสู่ประตูสวรรค์
อะไร
น้ำสังจะหลั่งลงพลัน
ประตูทวาร ประตูทอง
ด้วยมือที่หลังรถไฟ
พอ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 ไปแล้ว